สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมโค้งสุดท้ายครับโค้งสุดท้ายอาจารย์นิรนามครับมาเบิ่งเลข ที่พอเราจับคู่ แล้วมักตัวใด เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับเบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับใกล้มือแล้วครับใกล้มือแล้วโค้งสุดท้ายแล้ว มักตัวใด เอาตัวนั้น นะครับเนาะบ่าวหน่องกัดพยายามหาตัวเลขมาฝากทุกคนก็อยากให้ทุกคน ได้มีโชคครับ จังใดก็มาเบิ่งกัน ก็มีหลายคนที่ให้โค้งสุดท้ายมาเดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิทยอยลงให้เบิ่งนะครับเนาะมื้อนี้จะเอาให้เบิ่งแบบจุใจเลยล่ะ โค้งสุดท้ายแล้วก็มาย้ำเลขกันนำว่า เลขของผู้ใดเป็นจังใดเนี่ยแล้วเฮาจังสิมารับโชคกันนะครับเนาะงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดครับผม อาจารย์นิรนาม คลิปแรกเพิ่นก็ให้เป็นเลขตารางเนาะ อ่ะเดี๋ยวเบิ่งเลขตารางกันไปนำกันก่อนก่อนจะไปเบิ่งเลขจับคู่เพราะว่า พอเราก็บ่ได้เอาเลขมาจากไสก็เอาเลขมาจากตารางนี่ล่ะ เนาะเอาเลขมาจากตารางนี่ล่ะ มักก็จังซื้อเอาคันบ่มัก ก็ผ่านได้หรือผู้ใด มักตัวใดนอกเหนือจากนี้ ก็จับคู่กันเอา นะครับเนาะอันนี้คือพอเพิ่นจับให้เบิ่งเป็นตัวอย่าง แล้วก็โตที่พอเรามัก เราเขียนให้นะครับเนาะเลขตารางบ่าวน้องก็ขึ้นให้เบิ่งแล้วเบิ่งไปนำ เลขตารางแถวบนเพิ่นเขียนหนึ่งหกสาม แล้วก็มันก็มีพ่วงแปดนำ เพิ่นเพราะบ่าวน้องก็ถามเหตุผลว่าเป็นหยังคือจังโดยพ่วงแปด บางคนเป็นบางคนเนี่ยบางคนอาจจะ บ่มักสาม กับแปรสามเป็นแปด ติดไว้เพื่อให้คนที่เขา อยากแปลเลขเพิ่นว่าจังซี่บ่แม่นว่าเพิ่นให้มาหลายตรงสิเด้เพิ่นว่าอยากเพื่อคนที่มักบ่มักสามแต่ว่าอยากแปลเลขสามเป็นแปดเพิ่นว่าจังซี่ เนาะแล้วก็ตรงกลางเพิ่นเขียนศูนย์ตรงกลางเพิ่นเขียนศูนย์ครับ แล้วก็ สามตัวท้ายสามตัวล่างน่ะเพิ่นเขียน ห้าเก้าเจ็ด ห้าเก้าเจ็ด นะครับเนาะเพิ่นบอกว่า เพื่อคนมักแต่ว่าส่วนมากที่ถาม คนส่วนมากเลยมักเลขงวดนี้คือมักเลขเก่า บ่าวน้องก็งงอยู่ว่าเป็นหยัง คือมักเลขเก่า แต่ว่าบ่ต้องงงดอกบ่าวน้องก็ยังมักเลขตัวเก่าบ่าวน้องก็ยังซื้อศูนย์หกเก้าไว้อยู่ <laughs> ซื้อศูนย์หกเก้าไว้อยู่เพราะว่าหยัง บ่าวน้องนำครับนำสินำอีกงวดนี้ สินำอีกงวดนี้หกเก้า คันบ่ออกก็สิเซานำละ ให้มันออกมาซะ ให้มันออกมามันเหลียวใจซะเนาะ วันนี้เกิดเลย เกิดเลยอันได้เลขจับคู่พอแล้วว่า เราบอกว่าให้เลือกเอาเด้อเพิ่นว่าเพิ่นเขียนให้ ก็เลือกเอาตามที่เจ้าของมัก บ่ต้องซื้อนำเบิดดอกแล้วว่าซื้อเอาตัวที่เจ้าของมักก็พอเลือกเอาตัวที่เจ้าของมักหรือว่าอาจสิบ่มักก็ได้ที่พอเราจับคู่ให้เพิ่นว่าจังซี่นะ อ้าวเพิ่นเขียนมาให้ หลายหางอยู่บ่น้องเขียนโอ้ หลายหางอยู่แต่ว่าก็มีแต่คู่งามๆมีแต่คู่งามๆครับเพราะว่า เราก็บ่ได้เขียนเลขจากไสดอกแล้วก็เขียนเลขจากในตารางของเพิ่นนั่นล่ะ นะครับเนาะ เลขที่พอเราเขียนให้เด้อครับเด้อ ตัวแรก เจ็ด แปด เก้า นะครับเนาะ เจ็ด แปด เก้า หก ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เก้า หก เจ็ด เก้า หก ศูนย์ ห้า แล้วก็ศูนย์ เก้า สาม แล้วก็หก หนึ่ง เก้า เพิ่นเขียนมาให้เพิ่นมักเพิ่นว่า มักแห้ง มักแห้งเลขชุดนี้ ก็เลยว่า หลายๆคนก็อาจก็คิดว่าหลายๆคนก็อาจสิมักนำ บ่าวหน่องคิดว่าหลายๆคนก็อาจสิมักนำหรือบ่มักอันนี้บ่าวหน่องก็บอกบ่ได้แต่ว่า พอเราเขียนให้จังซี่เราบอกว่าให้ไปเลือกซื้อเอา หรือมันอาจสิ บ่มาในนี้ก็ได้หรือมันอาจสิมาแต่ว่ามันอาจสิบ่มาคู่ที่พอเราจับก็ได้ ระหว่างสิ มันก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติเพิ่นว่า คันบ่เข้าก็อย่าว่าพอเด้อเพิ่นว่า ก็บ่มีผู้ใดว่าดอกเลขเฮามันก็มีเข้ามีหลุดแหละ นี่ นี่ตัวบ่หลาย ผู้ลางคนให้มาสิบหางยี่สิบหางเลขสามตัว บ่าวหน่องไปเบิ่ง อยู่คือกัน หลายคนก็ให้มายี่สิบ สามสิบหาง ให้จับเอาว่าซั่น ก็เลยว่าโอ้มันก็หลายเกินนี่ขนาดซ้ำนี่บ่าวหน่องก็ยังว่าหลาย แต่ก็บ่แน่เนาะก็พอเราให้มาเนาะก็สิว่าจังใดบ่าวหน่องก็ต้องเอามาเว้าเดี๋ยวก็สิว่า บ่าวหน่องหวงเลขบ่ คือจังบ่เอามาเว้าสู่ฟัง มันบ่แม่นครับบ่าวหน่องเอามาให้เบิ่งอยู่แล้ว แต่บ่าวหน่องถามว่า และเลขหาม ถ้าเลขหามพอมักเลขหยัง เราว่า ถ้าเลขหามเด้อ เรามัก เจ็ดเก้าเจ็ด ตัวเดียว ถ้าเลขหาม มักตัวเดียวก็คือเจ็ดเก้าเจ็ดนี่คือเลขหางโอเลขหามที่พอเรามัก ระหว่างสิ มันสิมาเบิ่นหรือมันสิมาจังกระซังแต่ว่าคันเป็นเลขหามพอละมักเจ็ดเก้าเจ็ด มักตัวนี้ บ่าวหน่องก็ว่าเออมันก็มีสิทธิ์ได้มันเป็นมันเป็นไปได้เบิดแหละ บ่าวหน่องก็ยังว่าคันบ่เบิ่นก็หาม ลองครับเด้อ งวดวันที่หนึ่งมิถุนาหกเจ็ดเบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะเลขตารางบ่าวหน่องก็เขียนให้แล้วแล้วก็ เลขจับคู่ของพอบ่าวหน่องก็ลงให้เบิ่งแล้วอ่ะมาย้ำอีกรอบนึงครับผม เจ็ดแปดเก้า หกศูนย์เก้า ห้าศูนย์เก้า หกเจ็ดเก้า หกศูนย์ห้า ศูนย์เก้าสามแล้วก็หกหนึ่งเก้า ถ้าพอละมักเลขหามมักหางเดียวคือเจ็ดเก้าเจ็ด นี่คือเลขหามที่พอละมักตัวเดียวเม็ดเดียว อ่ะลองครับเด้อลองพิจารณาเบิ่งงวดวันที่หนึ่งมิถุนาหกเจ็ด ได้ในการรอเดี๋ยว รอน้องลาอยู่ ว่าสิมาอีกบ่ คันบ่มากะ ก็คงสิเอาซ้ำนั่นแต่คันมา ก็เดี๋ยวสิเอาลงให้เบิ่งเนาะครับเนาะจังใดงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุขผู้สุคนช่องบ่าวหน่องก็เป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะส่วนตัวเลขสิมักหรือบ่มักอันนี้ก็บ่มีผู้ใดบอกได้ครับ บ่มีผู้ใดกำหนดได้ว่าเลขมันสิมาตัวใดแต่ว่าบ่าวหน่องได้เลขมาบ่าวหน่องก็เอามาบอกสู่ฟัง งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกัน มีเงินไหลมา มีทองไหลเข้า รับโชคเปิดกระเป๋ารอรับโชคได้เลย เพิ่นว่า นะครับเนาะจังใดงวดนี้ หลังหวยออกเดี๋ยวเฮามาลุ้นโชคกันเอ้ยก่อนว่ามาลุ้นกันบัดนี้หลังหวยออกเลขสิเข้าหรือบ่เข้า เฮาก็จะมาทักทายกันคือเก่าเพราะว่า มันเป็นแบบของบ่าวหน่องอยู่แล้ว ทักทายกันหลังหวยออกเนาะแล้วก็มาก็มาแสดงความดีใจกับหลายๆคนนั่นละ บัดนี้เดี๋ยวบ่าวหน่องสิลงคลิปให้เบิ่งหลายๆคนโค้งสุดท้ายจังใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่หนึ่งมิถุนาหกเจ็ดเบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี มีเงินใส่บ่ขาดมือมีเงินเต็มกระเป๋า คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองเฮ็ดหยังกะ ให้ผ่านพ้นไปด้วยดี รับโชคงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดสวัสดีครับ